ศิลปะบำบัด ศิลปะบำบัด Art Therapy เป็นกระบวนการทางจิตวิทยาที่ใช้กิจกรรมศิลปะนะคะ เช่น การวาดภาพ ระบายสี ปั้นดิน หรือสร้างสรรค์งานศิลปะในรูปแบบต่างๆ ค่ะ เพื่อช่วยบำบัดอารมณ์ ความคิด หรือพฤติกรรมของบุคคล โดยไม่จำเป็นต้องมีทักษะด้านศิลปะมาก่อนนะคะ
วัตถุประสงค์ของศิลปะบำบัดนะครับ หนึ่ง แสดงออกทางด้านอารมณ์ ช่วยให้บุคคลที่ไม่อาจสามารถสื่อสารคำพูด แสดงถึงความรู้สึกหรือความคิด ผ่านของงานศิลปะของเราได้นะครับ สอง การสำรวจตัวเอง ช่วยให้ผู้ที่เข้าร่วมค้นพบความเข้าใจในตนเองมากขึ้น เช่น ความกลัว ความกังวล หรือแรงกดดันในชีวิต สาม การลดความเครียดผ่านการผ่อนคลาย การสร้างสรรค์งานศิลปะสามารถช่วยลดความกังวล และทำให้ชีวิตจิตใจสงบ สี่ การพัฒนาทักษะสังคม กิจกรรมหรือศิลปะกลุ่ม ช่วยให้ส่งเสริมการสื่อสารและการทำงานร่วมกับผู้อื่นได้นะครับ
กระบวนการของศิลปะบำบัด หนึ่ง การเริ่มต้นนักศิลปะบำบัดพูดคุยและประเมินปัญหา เพื่อเลือกกิจกรรมที่เหมาะสม สอง การสร้างสรรค์ผู้เข้าร่วมทำงานศิลปะ โดยไม่เน้นความสวยงาม แต่ให้ความสำคัญกับการแสดงออกทางจิตใจค่ะ สาม การสะท้อนผลหลังจากเสร็จสิ้นนักศิลปะบำบัด และผู้เข้าร่วมอาจพูดคุยเกี่ยวกับความรู้สึก ความหมายที่สะท้อนทางอารมณ์ค่ะ
กลุ่มเป้าหมายที่เหมาะกับศิลปะบำบัด เช่น เด็กที่มีปัญหาทางพัฒนาการหรือการเรียนรู้ ผู้ใหญ่ที่มีความเครียดสูงหรือปัญหาทางอารมณ์ ผู้ป่วยที่มีปัญหาทางด้านจิตเวชหรือโรคที่ร้ายแรง ผู้สูงอายุที่ต้องการเสริมสร้างสุขภาพจิตค่ะ
หนึ่ง ผลดีและผลเสียของการบำบัดนะครับ การบำบัดช่วยพัฒนาทางด้านของสุขภาพจิต และลดความเครียด และยังส่งเสริมการแสดงออกเชิงการสร้างสรรค์ แต่ข้อเสียอาจจะเกิดจากการใช้ไม่เหมาะสมสำหรับทุกคน คนบางคนอาจจะไม่สนใจหรือไม่ถนัดทางด้านศิลปะ เลยทำให้ไม่สามารถเข้าถึงประโยชน์ได้โดยเต็มที่ ผลดี ลดความเครียด เช่น การวาดภาพ ระบายสี ช่วยสงบจิตใจ ผลเสีย เช่น งานนี้เป็นงานที่ซับซ้อนอาจจะเพิ่มความกดดันแทนครับ สอง ความแตกต่างของเด็กวัยรุ่นและผู้สูงอายุในการใช้ศิลปะบำบัดนะครับ เด็กวัยรุ่นเน้นสร้างความมั่นใจให้ตัวเองในการวาดภาพ และปลดปล่อยอารมณ์ตัวเองในขณะที่วาดภาพ หรือใช้ศิลปะอื่น ๆ ในขณะที่ผู้สูงอายุใช้เพื่อผ่อนคลายและเสริมสุขภาพชีวิตให้ตัวเอง การออกแบบกิจกรรมเหมาะสมสำหรับช่วงวัย เด็กวัยรุ่นเน้นวาดภาพอิสระ เพื่อระบายอารมณ์และสร้างความมั่นใจ ส่วนผู้สูงอายุ การปั้นดินน้ำมันหรือการระบายสีช่วยกระตุ้นสมองและเพิ่มสมาธิครับ
ต่อมานะคะ แผนภูมิแท่งความแตกต่างของเด็กวัยรุ่นและผู้สูงอายุในภาวะซึมเศร้าค่ะ แรกเกิดมีแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ภาวะซึมเศร้าในเด็กวัยรุ่นนะคะ มีสูงสุดถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ผู้ใหญ่มีภาวะซึมเศร้าเพียง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ และผู้สูงอายุมี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
สาม การเลือกใช้การบำบัดที่ถูกวิธี การเลือกวิธีการบำบัดต้องสอดคล้องกับกลุ่มเป้าหมาย เช่น การใช้สี เทคนิค หรือสื่อที่ช่วยดึงอารมณ์ของผู้ได้รับการบำบัด เพื่อให้เกิดผลลัพธ์ที่ดีที่สุดค่ะ สำหรับผู้ที่มีปัญหา ยกตัวอย่างนะคะ หนึ่ง ด้านอารมณ์ คือการวาดภาพเพื่อถ่ายทอดความรู้สึกค่ะ สอง การเคลื่อนไหว คือใช้ศิลปะปั้นดินเพื่อฟื้นฟูการใช้งานมือค่ะ
ต่อมานะคะ ตัวอย่างกราฟเส้นของผู้ที่เข้ารับการบำบัดที่ถูกวิธีค่ะ จะเห็นได้ชัดว่าอัตราคนพบจิตแพทย์ของแต่ละปีเนี่ยจะเพิ่มขึ้นมากๆค่ะ โดยคศสองพันยี่สิบสอง มีทั้งหมด สองหมื่นห้าพัน คนค่ะ แล้วก็เพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆถึง หนึ่งแสน คน ในปีคศสองพันยี่สิบสี่ ค่ะ
สี่ วิธีการใช้ศิลปะบำบัด การใช้ศิลปะบำบัดมีหลายรูปแบบ เช่น การวาดภาพ การปั้น หรือการระบายสีค่ะ โดยเน้นที่การเปิดโอกาสให้ผู้เข้าร่วมได้รับการถ่ายทอดความรู้สึก ผ่านสื่อศิลปะ ยกตัวอย่างนะคะ การเข้ารับการบำบัด ให้ผู้รับการบำบัดวาดภาพเกี่ยวกับอารมณ์ในวันนั้น ใช้การระบายสีแบบอิสระเพื่อสร้างความผ่อนคลายค่ะ
ห้า ที่มาของการเกิดศิลปะบำบัดนะคะ ศิลปะบำบัดเริ่มต้นจากการนำศิลปะมารวมกับจิตวิทยา เพื่อเป็นเครื่องมือช่วยฟื้นฟูจิตใจและส่งเสริมสุขภาพจิตค่ะ ซึ่งมีพัฒนาการที่ต่อเนื่องนะคะ ในวงการบำบัด ยกตัวอย่างเช่น ในช่วงสงครามโลกนะคะ ศิลปะถูกนำมาใช้ช่วยทหารฟื้นฟูจิตใจ ด้วยการวาดภาพเพื่อแสดงความรู้สึกค่ะ ผลักดันให้เกิดการพัฒนาเป็นศาสตร์ศิลปะบำบัดในเวลาต่อมาค่ะ
ภูมิก้างปลาแสดงที่มาของการเก็บศิลปะบำบัดนะคะ ศิลปะบำบัดเนี่ยอาจจะเกิดขึ้นโดยปัญหาทางจิตใจของผู้พบจิตแพทย์ค่ะ โดยผู้ที่พบจิตแพทย์เนี่ยอาจจะมีปัญหาทางจิตใจ ต้องการระบายความรู้สึกด้วยศิลปะบำบัด ให้จิตแพทย์เข้าใจความรู้สึกของเขาค่ะ หรือการเยียวยาด้วยศิลปะนะคะเราอาจจะนำศิลปะเทคนิคต่างๆ เช่น การวาดภาพ ระบายสี การปั้น เพื่อช่วยผู้คนค่ะ
หก ศิลปะส่งเสริมคุณภาพผู้สูงอายุนะคะ การใช้ศิลปะในผู้สูงอายุช่วยลดความโดดเดี่ยว กระตุ้นสมอง และเพิ่มคุณค่าในตนเองค่ะ กิจกรรมศิลปะยังช่วยส่งเสริมสร้างปฏิสัมพันธ์ในชุมชนด้วยนะคะ ยกตัวอย่างการบำบัดสำหรับผู้สูงอายุค่ะ การสอนวาดลวดลายพื้นบ้าน เพื่อช่วยผู้สูงอายุเชื่อมโยงกับวัฒนธรรม ทำกิจกรรมศิลปะแบบกลุ่มนะคะ เพื่อเสริมสร้างปฏิสัมพันธ์และลดความเหงา ลดความเครียดนั่นเองค่ะ
หัวข้อที่ เจ็ด การต่อยอดของศิลปะบำบัด ศิลปะบำบัดสามารถพัฒนาเป็นหลักสูตรหรือโปรแกรมระยะยาวได้ในโรงเรียน โรงพยาบาล หรือชุมชน เพื่อเพิ่มการเข้าถึงกลุ่มเป้าหมายที่หลากหลาย ยกตัวอย่างเช่น การต่อยอดการสร้างโปรแกรมศิลปะในโรงพยาบาล เพื่อช่วยผู้ป่วยฟื้นฟูจิตใจค่ะ หรือนำไปใช้ในโรงเรียนสำหรับเด็กที่มีปัญหาทางด้านอารมณ์ด้วยค่ะ หัวข้อที่ แปด นะคะ การประเมินการบำบัดด้วยศิลปะบำบัด การประเมินผลต้องวัดทั้งด้านสุขภาพจิตและความพึงพอใจ การวิเคราะห์งานศิลปะ การพูดคุย หรือการสังเกต เพื่อปรับปรุงกระบวนการบำบัดให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ยกตัวอย่างการประเมินนะคะ สังเกตพฤติกรรม เช่น จากไม่กล้าแสดงออก กลายเป็นกล้าพูดคุย วิเคราะห์ภาพที่วาด เช่น ใช้สีสดใสขึ้น แสดงถึงความรู้สึกที่ดีขึ้น
ประโยชน์ของศิลปะบำบัดนะคะ ช่วยบรรเทาโรคทางจิตเวชค่ะ เช่น ซึมเศร้า วิตกกังวล หรือ พี ที เอช ดี ค่ะ ช่วยฟื้นฟูจิตใจ ผู้ป่วยที่เผชิญกับความสูญเสีย หรือเหตุการณ์ที่กระทบกระทั่งจิตใจค่ะ พัฒนาทักษะการปรับตัวและการรับมือกับปัญหาค่ะ ส่งเสริมความคิดสร้างสรรค์และความมั่นใจในตนเองค่ะ สรุปเรื่องศิลปะบำบัดนะคะ ศิลปะบำบัดเป็นเครื่องมือที่ช่วยทั้งการบำบัดรักษา และเสริมสร้างสุขภาพจิต เหมาะสำหรับทุกเพศ ทุกวัย ไม่จำเป็นต้องมีความสามารถด้านศิลปะ เพียงแค่เปิดใจสร้างสรรค์งานศิลปะ เพื่อค้นพบและฟื้นฟูจิตใจของตนเองค่ะ
สรุปแบบสอบถามเรื่องศิลปะบำบัด ทำแบบสอบถามอยู่ที่ หนึ่งร้อยหก คน ตอนที่ หนึ่ง เพศ ห้าสิบสี่จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เป็นเพศหญิง ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก สิบหกเปอร์เซ็นต์ เป็นม หกทับห้า ตอนที่ สอง ข้อที่ หนึ่ง ถ้าคุณมีความเครียดคุณจะใช้ศิลปะบำบัดอันไหนที่จะคลายเครียดของคุณ หกสิบสามจุดสองเปอร์เซ็นต์ การฟังเพลง ข้อที่ สอง สถานที่ใดที่คุณใช้ศิลปะบำบัด ห้าสิบห้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ บ้าน ข้อที่ สาม ศิลปะบำบัดสำหรับคุณช่วยให้หายจากโรคซึมเศร้าได้มากน้อยเพียงใด สามสิบสี่จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ มากที่สุด ข้อที่ สี่ สถานการณ์บำบัดยาเสพติดใดเหมาะสมในการเลิกใช้มากที่สุด ติดบุหรี่ไฟฟ้าควรบำบัดด้วยวิธีใด ทานลูกอมตอนแต่งเพลง ติดสุราควรบำบัดด้วยวิธีใด พบจิตแพทย์ ติดยาบ้าควรบำบัดด้วยวิธีใด พบจิตแพทย์ ติดกัญชาควรบำบัดด้วยวิธีใด พบจิตแพทย์ ดมกาวควรบำบัดด้วยวิธีใด พบจิตแพทย์ ข้อที่ ห้า ศิลปะบำบัดส่งเสริมพัฒนาการด้านร่างกายและอารมณ์เด็กและวัยรุ่นอย่างไร สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ สร้างสมาธิสามารถอยู่นิ่งและจดจ่อได้มากขึ้น ข้อที่ หก ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก ควรใช้ศิลปะบำบัดใดที่จะเหมาะสม ยี่สิบเก้าจุดสองเปอร์เซ็นต์ ร้องเพลง
ข้อที่ เจ็ด ศิลปะบำบัดวิธีใดเหมาะกันมากที่สุด ที่เยียวยาหัวใจในการรับชม คำตอบคือนิทรรศการ การได้ปลดปล่อยความสามารถของตัวเอง คำตอบคือการแสดง นำวัวัสดุดินมาหลอมให้เป็นรูปทรง คำตอบคือการปั้น การได้ปลดปล่อยมาในเสียง คำตอบคือร้องเพลง การที่ปล่อยจินตนาการไปในศิลปะบำบัด ก็คือการวาดรูปและระบายสี ข้อ แปด สำหรับวัยที่ระบุควรใช้ศิลปะบำบัดใด ยี่สิบถึงสามสิบ ปี ร้องเพลง สามสิบเอ็ดถึงสี่สิบ ปี รับชมละคร สี่สิบเอ็ดถึงห้าสิบ ปี เต้นลีลาศ ห้าสิบเอ็ดถึงหกสิบ ปี รับชมละคร และ หกสิบเอ็ดถึงเจ็ดสิบ ปี รับชมละคร ข้อที่ เก้า กิจกรรมศิลปะบำบัดใดที่เหมาะสมในการทำที่บ้านมากที่สุดสำหรับคุณ เลือกคำตอบได้มากกว่า หนึ่ง ข้อ หนูจะยกตัวอย่างมา สาม คำตอบนะคะ หลับตาวาดรูปฝึกการปล่อยวาง สี่สิบหกจุดสองเปอร์เซ็นต์ ร้องเพลงและแต่งเพลงที่บ้าน สี่สิบห้าจุด สามเปอร์เซ็นต์ และฝึกความคิดสร้างสรรค์ไปกับงานปั้น สามสิบหกจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ข้อที่สิบ ประโยชน์จากการใช้ศิลปะบำบัด หนูจะยกตัวอย่างมาสามข้อเหมือนเดิมค่ะ ทำให้สามารถหายจากการเครียดหรือแพนิค หกสิบสี่จุดสองเปอร์เซ็นต์ เสริมสร้างศักยภาพในทุกด้าน สี่สิบแปดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ และสามารถนำศิลปะมาช่วยในการรักษา สี่สิบห้าจุดสามเปอร์เซ็นต์ ตอนที่สาม คุณเคยใช้ศิลปะวิธีไหนและเพื่ออะไร หนูจะยกตัวอย่างมาสามข้อค่ะ ฟังเพลงและผ่อนคลาย ร้องเพลงและปลดปล่อย ร้องเพลงและแก้เครียด
จากการสัมภาษณ์นะคะ สัมภาษณ์นางสาวมนวีทิพยารัตน์ อาชีพข้าราชการครู ตำแหน่งครูวิทยาฐานะ ครูชำนาญการ สถานที่ทำงานนะคะ โรงเรียนนวมินทราชินูทิศ สวนกุหลาบวิทยาลัยสมุทรปราการ วันเดือนปีที่สัมภาษณ์นะคะ วันที่ สาม กรกฎาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สัมภาษณ์ได้ดังนี้ค่ะ
การรักษาก็จะใช้ศาสตร์ของศิลปะในการบำบัดเพื่อดึงสติหรือดึงสมาธิของผู้ป่วย ทีเนี้ยในเชิงของมุมมองส่วนตัวค่ะ เอ่อครูว่าศิลปะมันเป็นเรื่องของสุนทรียะเนาะมันเป็นเรื่องของการรับรู้ความงาม ผู้ที่ฝึกปฏิบัติหรือคนที่ใช้ศิลปะเนี่ยครูว่าจะสามารถจดจ่อหรือมีสมาธิในการเรียนรู้หรืออยู่กับตัวเองมากขึ้น ทีนี้อันที่เป็นเกี่ยวกับประสบการณ์ตรงอันเนี้ยจะยังไม่มี แต่เท่าที่เป็นประสบการณ์ที่ส่วนตัวที่เป็นครูแล้วก็สอนนักเรียนเนี่ยจะเห็นได้ชัดเลยว่านักเรียนที่ไม่ค่อยมีสมาธิอ่ะแล้วติดเกมพอได้ลงกับงานเช่นงานวิชาเพิ่มเติมเนาะ อ่าวิชาลายไทยอ่ะการเขียนภาพลายไทยอ่ะน้องจะมีสมาธิกับงานมากก็คือในห้องเนี่ยจะเงียบมากแล้วก็จะจดจ่อกับการปฏิบัติงานได้ดี เอ่อยิ่งถ้าเกิดในการใช้พู่กันนะคะจุ่มน้ำหมึกแล้วก็ลากเส้นแนวของงานศิลปะไทยเนี่ยน้องจะเงียบแล้วก็สามารถปฏิบัติงานได้อย่างมีสมาธิ อันนี้เป็นประสบการณ์ที่สัมผัสโดยตรง แต่ในส่วนของงานที่เป็นศิลปะบำบัดในเชิงของวงการแพทย์อะเท่าที่เคยได้ยินก็จะเป็นเรื่องของการฝึก ทักษะของวิชาศิลปะกับการให้ให้ผู้ป่วยหรือผู้ที่ต้องการพัฒนาด้านจิตเวชเนี่ย ได้มีเขาเรียกอะไรอะได้มีสมาธิเท่าที่ดูนะหยิบเอากิจกรรมทางศิลปะให้ให้ผู้ป่วยได้อยู่นิ่งแล้วก็อยู่กับกับสติหรือสมาธิของตัวเอง
พวกเรากลุ่มที่เจ็ด เยียวยาหัวใจ ขอขอบคุณค่ะ